สวัสดีครับ โอเยส นะครับ วันก่อนผมพาไปที่ไชน่าทาวน์นะ แต่วันนี้ผมมาอยู่ในย่านของพวกเม็กซิกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่า ไชน่าทาวน์กับเม็กซิกันเนี่ยแตกต่างกันเยอะไหมนะฮะ เรื่องอาหารการกินหรือว่า ผู้คนนะฮะ ว่าแตกต่างกันเยอะแค่ไหน เดี๋ยวผมพาไปดูครับไปครับ แถวนี้ก็จะมีซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่หน่อยนะ แตกต่างกับทางไชน่าทาวน์นะไชน่าทาวน์มีอยู่ที่เดียวนะ ตรงนี้ผมรู้สึกว่าเดินมานี่มีหลายที่แล้ว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซุปเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ ใหญ่หน่อยนะฮะ แต่ไชน่าทาวน์นี่ไม่มีแล้วผมเห็นมีที่เดียวครับ เดี๋ยวเดินต่อครับ ร้านผลไม้ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ก็จะแตกต่างกันออกไปนะฮะ ร้านผักผลไม้ แต่ที่สำคัญที่เหมือนกันฮะ มีหน้ากากอนามัยเหมือนกันครับ ขายเพียบเลย ผมสังเกตอย่างนะฮะ แถวที่แถวเนี้ย แถวที่เม็กซิกันอยู่เนี่ย ในย่านเม็กซิกันเนี่ยนะฮะ จะมีร้านขาย พวกเสื้อผ้าแฟชั่นเยอะนะครับ แต่ว่าทางที่ไชน่าทาวน์เนี่ยจะมีของกินเยอะนะฮะ ก็เลือกเอานะฮะ มันแตกต่างกันนะครับ ทางนี้ผมว่าคึกคืนกว่านะครับ เหมือนเขาชอบปาร์ตี้อะไรพวกนี้นะฮะ ก็จะมีรถเปิดเครื่องเสียงตุ้มตั้มตุ้มตั้มนะ ที่ไชน่าทาวน์ไม่มีฮะ เดินมาซื้ออาหารปั๊บปั๊บปั๊บกลับบ้านนะครับ แล้วก็จะมีรถแบบนี้นะฮะเขาเรียกว่ารถทาโก้นะฮะ ขายพวกเบอร์เกอร์นะครับ พวกไก่ชิ้น พวกอาหารของเม็กซิกันนะฮะ รถพวกนี้จอดอยู่เรียงรายอยู่ตามข้างทางนี่เต็มเลยนะครับ เนี่ยร้านรองเท้าเนี่ยเยอะมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะที่คนเม็กซิกันชอบกินก็คือ พวกน้ำผลไม้นะฮะ ตรงนี้ขายดีมากเลย ข้างหลังผมเนี่ยหมดแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างหน้าแล้วกัน ก่อนโทรศัพท์มือถือก็มีฮะ แมสนี่มีขายเต็มเลยนะครับ นี่ครับ หน้ากากผ้านะครับ กระเป๋า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะ ร้านขายรองเท้านะ อันนี้ฟุตล็อกเกอร์ นี่นะรถทาโก้นี่มีอีกแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ เขาก็เหมือนแบบอัธยาศัยดีกว่าทางคนจีนนะคนจีนตัวใครตัวมันแย่งซื้อปั๊บปั๊บปั๊บกูกลับบ้านแต่ที่เนี่ยมีโบกมือทักทายกล้องของผมมีทักทายผม ตลอดเวลานะฮะในการที่เราถ่ายมาเนี่ย ผมว่าทางนี้ดู ดูมีสีสันกว่าทางเอ่อไชน่าทาวน์นะฮะ นี่นะฮะ ผลไม้เม็กซิกันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ทางไชน่าทาวน์จะเป็นผลไม้ทางเอเชียเรานะฮะแต่ว่าทางนี้ก็จะเป็นผลไม้ของเขานะฮะ นี่อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบกินนะ ไอ้ถั่วเนี่ยอร่อยมากเลยนะ เนี่ย แถวบ้านเราก็มีขายนะครับ ถั่วหวานๆเนี่ย มีแมคโดนัลล์ด้วยนะฮะผมว่าตรงเนี้ยดูเจริญกว่าทางไชน่าทาวน์นะฮะ อ่ามีบอร์ดขายด้วย ต่างที่ต่างวัฒนธรรมสถานที่ มันก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็ได้เห็นได้รู้ ในแต่ละที่นะฮะว่า มันเหมือนกันตรงไหนแล้วมันแตกต่างกันออกไปจากตรงไหนนะฮะ ถ้าบ้านเราก็เป็นเฮ้ยกระปุกออมสินจริงๆด้วยนี่ มีกระปุกออมสินขายด้วยนะฮะ นี่ มีรูปปั้นเป็นร้าน เสื้อผ้าอีกแล้วนะฮะรองเท้า ร้านพวกนี้จะเยอะมากนะร้านรองเท้าร้านเสื้อผ้าเนี่ยเพราะว่าคนเม็กซิกันเนี่ยชอบใส่หมวกชอบแต่งตัวชอบใส่รองเท้านะฮะ นี่ร้านโทรศัพท์มือถือก็เยอะนะฮะ ไอโฟน สิบสอง ไอโฟน สิบเอ็ด มีหมดครับซัมซุงซัมซุงนะฮะ ร้านขายจิวเวลรี่ก็มีครับ เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่เยอะก็คือ ร้านขายดอกไม้เนี่ยเยอะมากเลยฮะ แถวที่จีนผมเอ่อทางไชน่าทาวน์ผมไม่เคยเห็นเลยนะฮะ ตรงเนี้ยคนก็ชอบซื้อดอกไม้ให้กันนะพวกเม็กซิกันเนี่ย อันนี้คือต่างหู ช็อป ขายรองเท้าอีกแล้วนะฮะเยอะจริงๆนะครับ เขาเริ่มเก็บกันแล้วครับ ผมมาเย็นอีกแล้วครับ <laughs> เนี่ย ถ้ามาแต่วันก็คงจะได้เห็นเยอะกว่านี้นะฮะ อันนี้เขาเริ่มเก็บเริ่มปิดกันหมดแล้ว นี่มีไก่เป็นตัวแบบนี้ด้วยนะ ไก่อันนี้เหมือนกะหรี่ปั๊บบ้านเราเลย ไม่รู้ว่าอะไรนะฮะอาหารของโก้เม็กซิกันเขานะฮะมีร้านไก่ทอดมีร้านเบอร์เกอร์ เออ แถวไชน่าทาวน์ไม่ค่อยมีนะแบบนี้ สงสัยแถวนู้นเขาก็ไม่นิยมกินกันนะไชน่าทาวน์จะเป็นอาหารทะเลซะส่วนใหญ่นะ นี่เจออีกแล้วฮะร้านขายผักผลไม้นะ ก็จะมีเพ้นตามกำแพงแบบนี้นะ นี่ให้รู้ถึงว่า ชอบปาร์ตี้ประมาณนี้นะฮะผมเดาเอา นี่ร้านขายเสื้อผ้านี่เยอะมากๆนะ นี่เจอร้านรองเท้าอีกแล้ว เยอะมากๆนะร้านรองเท้าเนี่ย ล่อตาล่อใจผมเหลือเกินเลยฮะ ไม่อยากเข้าไปนะฮะเข้าไปกลัวจะอดใจไม่ไหว ไอ เออ เนี่ยรถทาโก้แบบนี้นะฮะ เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ อาหารนี่ไม่แพงด้วยครับอร่อยด้วยครับ ร้านขายเครื่องดนตรีก็มีนะครับนี่ เออ เอาดิ เนี่ยฮะ เออ เอาไม่แพงนะเนี่ย สี่จุดเก้าเก้าอะ สวยด้วย เนี่ยร้านเขาเริ่มปิดกันละ ที่ผมสังเกตนะร้านเม็กซิกันเนี่ยอะโวคาโดกล้วยหอมส้มแอปเปิ้ลมะม่วงเม็กซิกันเนี่ยเยอะมากๆเนี่ยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะ ร้านตัดผมแบบเนี้ยเยอะมากๆ เดี๋ยววันหลังผมต้องลองมาตัดแถวนี้บ้างแล้วล่ะเพราะว่าปกติไปตัดแถวไชน่าทาวน์ นี่ฮะร้านดอกไม้เห็นไหม ร้านหมวกร้านเสื้อผ้า ร้านดอกไม้ นี่ฮะสวยนะ เอาซุปเปอร์คาร์สักคันไหม เดี๋ยวเราจะไปลองซื้อนะครับ น้ำผลไม้ ผมเคยกินแต่น้ำกระเจี๊ยบของเขานะชอบกินอร่อยดี เดี๋ยวไปดูซิว่ามันจะมีน้ำอะไรบ้าง เดี๋ยวจะลองซื้อไปกินน้ำอื่นไปกินบ้าง ไปครับ นี่ฮะมะม่วงเม็กซิกันนะ มีมะละกอด้วยฮะ ส้มแอปเปิล อันโน้นอะไรอ่ะ แตงโม นี่ฮะน้ำพวกเนี้ย เขานิยมกันมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อร้านนู้นเนี่ย นี่ น้ำกระเจี๊ยบแน่นอนนะอันนี้ผมเคยกินแล้ว อันนี้ไม่รู้ว่าน้ำอะไรนะ อันนี้แตงโมแน่นอนครับ อันนี้สับปะรดครับ นู้นน่าจะเป็นนมนี่น้ำ ไม่แน่ใจนะอันนี้
I'm sorry?
This one what what's it
That's some tamarind.
Tamarind
Yeah.
อ๋อน้ำมะขามนะอันนี้น้ำมะขาม
Lemon
เลมอน
juice. Lemon juice, yes.
อ๋อ lemon juice
I also got a watermelon, pineapple, and hibiscus.
อ๋อ pineapple นี่สับปะรด อ๋อแตงโม
It's a herbal tea hibiscus.
อ๋อโอเค
Okay, you want a,
อ่า this one yeah one
you want a small, medium, or large?
big big
A big one? Oh.
big โอเค
Okay, you want this small one or the medium?
อ๋อ medium
The medium? Okay, no problem.
อะไร มันกลัวเรากินไม่หมดนะมันถามนะ นี่เดี๋ยวลอง test เลย How much
Uh, four dollars.
สี่เหรียญนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองกันว่าน้ำแตงโมอร่อยไหมครับ ก็โอเคนะครับไม่หวานมากนะครับ รสแตงโมนะฮะรสรสของแตงโมเลยคน ที่เนี่ยส่วนมากเขาจะไม่ค่อยใส่หวานนะฮะเขาจะไม่ค่อยตัดหวานไม่ค่อยใส่น้ำตาลปรุงรสนะฮะส่วนมากจะเป็นรสชาติของผลไม้นั้นๆเต็มๆนะครับ โอเคนะรับได้สี่เหรียญนะคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณแก้วละร้อยยี่สิบบาทนะครับ ทุกคนครับวันนี้ผมก็ได้พามาแบบ ตรงนี้ก็เกือบจะสุดแล้วนะฮะของ ในย่านของเม็กซิกันเนี่ยนะฮะที่ผมเห็นแตกต่างกันเลยก็คือ เอ่อ หนึ่งนะฮะเรื่องอาหารการกินนะฮะทางไชน่าทาวน์เนี่ยจะเป็นพวก ของสดเนี่ยซะเยอะนะฮะแล้วก็ขนมปังเนี่ยเยอะนะครับ ไชน่าทาวน์ก็ผลไม้ก็เยอะนะครับทางนี้ผลไม้ก็มีนะฮะเม็กซิกันเนี่ย แล้วก็สไตล์การแต่งตัวนะฮะเสื้อผ้าอะไรพวกนี้เยอะนะครับ แล้วก็ นี่น้ำพวกนี้เยอะนะครับแล้วก็รถทาโก้รถที่รถ truck นะฮะ food truck ที่เราเห็นนะ เยอะนะฮะทางโน้นไม่มีเลยนะครับ ผมว่าทางเนี้ยดูคลึกครื้นกว่าทางไชน่าทาวน์นะฮะไชน่าทาวน์ผู้คนมาซื้อปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็กลับนะฮะไม่มีมาช้อปปิ้งเสื้อพงเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ยรองเท้าเสื้อผ้าพวกแฟชั่นนะเอ่อที่ไชน่าทาวน์ไม่ไม่มีเลยนะฮะแตกต่างจากที่นี่นะที่เนี่ยเยอะมากๆนะฮะร้านขายเสื้อผ้าแต่งตัวอะไรพวกนี้นะครับ ได้รู้แล้วนะฮะได้เปรียบเทียบกันนะสองชนชาติด้วยกันนะทางเม็กซิกันแล้วก็ทางไชน่าทาวน์นะว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะถ้าเห็นว่ามันแตกต่างกันยังไงนะช่วยคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะบางทีผมก็พูดไม่หมดนะฮะอย่าลืมนะชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับในย่านเม็กซิกันครับบ๊ายบาย